โอ้ เจ้าหมาน้อย หมาน้อย เป็นไรแล้วฮะ นอนสลบไสลเลย นอนสลบไสลเลยลูก ว้า <laughs> นอนบนกองขี้เถ้า หนาวเหรอ หนาว นอนอาบแดด นอนอาบแดดเหรอ นอนอาบแดด โอ้ย ขนเปื้อนหมดแล้ว ถ้าเปื้อนขี้เถ้าอย่างนี้ห้ามไปเล่นกับหลวงปู่นะ เล่นจนเหนื่อยหลับเลย เล่นจนเหนื่อยหลับเลยแหละ <laughs> หลับอยู่ มาหลับ หลวงปู่มากวนหนูทำไม หนูจะหลับแล้ว หนูจะหลับ กวนหนูทำไม หึ กวนหนูทำไม <laughs> หมาพันธุ์อะไร หูกลางหูใหญ่ๆ หึ พันธุ์อะไรหูใหญ่ๆ นอนสลบไสล เอ้ย แล้วอ้อนก็อ้อน เล่นก็เล่น นอนหลับก็หลับ เด็กน้อยเหรอ เด็กน้อย เจ้าเด็กน้อยนอนตรงนี้ เด็กน้อยนอนตรงนี้ นอนตรงนี้เหรอ ตรงนี้ นี่ ของคอ เถาวัลย์ คล้องคอ จึ๊บ <laughs> คล้องคอ เออ คล้องคอ อุ้ย ขี้เถ้าหมดเลย อุ้ย ขี้เถ้าหมดเลย อุ้ย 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 เฮ้ย ไหน มา นี่ มานี่ มานี่ เร็วเร็ว แม่นี่แม่มาเร็ว มานี่ เฮ้ย เจ้าหมาน้อย นี่ นี่ใคร นี่มัน นม อุ้ย ตุ้งนิง ตุ้งนิง อุ้ย ยุงกัด ยุงกัดแล้ว ยุงกัด กินอะไรไหม กินหรือเปล่า นอนพักผ่อนเลย อุ้ย อะไร อะไร นอนพักผ่อนกันได้เดียวเนาะ หมาน้อยน้อย หมาน้อยน้อยนอนพักผ่อนกันเต็มเลย นอนอยู่กับหลวงปู่เนี่ย จะหมาน้อยวันนี้ หมาน้อยวันนี้นอนกับหลวงปู่เนี่ย นอนอยู่ด้วยกันนี่เลย นอนอยู่ด้วยกันนี่เลย เด็กฉลาดก็จะมีหากินง่ายหน่อย เข้าหาคนได้ก็มีอะไรกินนะ ถ้าหาคนไม่ได้ก็ไม่มีอะไรกิน ดอกเด็ก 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 กินเลยนะ มา กินเลย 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 ดอกเด็ก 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 กินทั้งวันอะ กินอาหารกันทั้งวันเลย อ้าว กินนี่ นี่ นี่ มีช้อน กินด้วยกัน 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 นี่ไง นี่ กินด้วยกัน กุบกับ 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 กินด้วยกัน กุบกับ กุบกับ เจ้าน้องน้อยผู้พิการขา ผู้พิการขากินข้าวแล้วเด้อ กินอาหารหลวงปู่วางไว้นั่นนะ วางไว้กินเยอะๆ กินเยอะๆ มากินตรงนี้ไม่มีใครแย่งเนาะ พวกนั้นอยู่แต่กับหลวงปู่ตรงนู้น <laughs> อันนี้มากินตรงนี้คนเดียว กินเลยลูก กินเลยลูกเด้อ ต้องวางไว้แล้วก็เอาอยู่ห่างๆ ถ้าเข้าไปใกล้เขาหนี เขาจะหนีไปกลัว ยืนด้วยสองขาเนาะ สองขาก็รับน้ำหนักตัวก็ไม่ค่อยไหว บางครั้งก็ต้องยอมหมอบบ้างอะไรบ้าง ยอมหมอบบ้าง นอนบ่อยๆ หมอบบ่อยๆ แต่ถ้ามีวีลแชร์มาให้ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เอากิน มากินช้า เพื่อนมากินด้วย เพื่อนมาแย่งแล้ว เพื่อนมาแย่งแล้ว <laughs> ครับ ก็ขอนำภาพน้องๆ หมา ที่เริ่มมีความผูกพันกันกับหลวงปู่แล้ว <laughs> อยู่ด้วยกันไม่กี่วันนะ เริ่มมีความผูกพันแล้ว ก็ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้อง น้องๆ เหมียวหมาแมวไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกคนทุกท่านมีเมตตาต่อสัตว์โลก จงอวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ครับ เดี๋ยวก็ให้เขากินอยู่ที่นี่นะ ไม่ต้องเฝ้าเขามาก ถ้าเฝ้าเดี๋ยวเขาจะหนีอีก <laughs> ครับ ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนนะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ